หญิงเดี่ยวรุ่นรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ฟานฟานกับน้ำว้านะครับ รอบ ก่อนรองชนะเลิศ เอ่อรอบแปด ก็คือรอบก่อนรองชนะเลิศ รายการ Toyota Youth Super Series ครับจัดที่ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงไอ้ระหว่างระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายนครับ เซตที่หนึ่งนะครับ น้ำน้ำว้าครับได้หนึ่งแต้มนะ อืมก็สองศูนย์ ออกอีกสามศูนย์
ใจเย็นลูก
น้ำว้านำอยู่นะครับสามต่อศูนย์ น้ำว้าเป็นผู้เสิร์ฟ ฟานฟานรับ สี่ศูนย์ ฟานฟานเสื้อสีฟ้าครับน้ำว้าเสื้อสีแดง ฟานฟานจากสโมสรบ้านทองหยอดส่วนน้องน้ำว้าจากสโมสรท่าข้ามสุราษฎร์ธานี หนึ่งสี่ ออก สองสี่ fanfan ผู้เสิร์ฟนะครับ อืม ห้าสอง สามห้า
โอ้
สี่ห้า
ไปดื่มมาแล้ว
อืม หกสี่
น้องเชียร์
อืม เจ็ดสี่
ใจเย็นลูก
อืม แปดสี่ สองจิตสองใจ
อืม ป้าโด่งก็ตกนะก็ตกอีก
ห้าแปด
โอ้นิดเดียว
เก้าห้า อืม
โอ้ย
สิบห้า หกสิบ สิบเอ็ดหก น้ำว้าเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับตอนนี้พักครึ่งเซตแรกครับ
ไม่ได้ไปถ่ายรูปตอนเลยอ่ะไม่ได้ถ่ายทอดสดเลยอ่ะ
<laughs> ก็แคปเอาได้ก็จะเอาอยู่
หืม
วันนี้ไปถ่ายไหม
ไอแพดก็อยู่ในนี้
อันนี้จะเป็นรายการ Toyota Youth Super Series นะครับ สนามที่สอง จัดที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสนามที่สามนะครับ จะจัดที่เอ่อที่ไหนนะ ที่เซ็นทรัล
นนทบุรีแจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
สิบเอ็ดหกนะครับ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วตาย
เจ็ดสิบเอ็ดไปแต่ฝั่งนั้นนะฝั่งนี้ ใครก็ได้ทุกครั้งนะ
อืม
ถ้าไม่ตีออกเอง
ใช่ถ้าไม่ตีออกเอง
สิบเอ็ดหก สิบสองหก
สองเจ็ด
สิบสองเจ็ดนะครับ เออเปลี่ยนบ้าง สิบสามเจ็ด อืม
เออ
แปดสิบสามต้องเออได้ไหม
ก็ได้ก็ต้องเอ๋ยต้องเห็น เขาอยากเอ๋ยบ้างอะ
แปดสิบสามฟานฟานเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อืม
เออ
เก้าสิบสาม
ตอนต้องเล่นแบบก็ก็กระแป๊กอะแบบไม่จริงจังอะถึงได้
ถ้าเล่นจริงจังก็เหมือนเครียดไง
เออ
สิบสี่เก้า
แต่เขาก็ต้องได้ของเขาอะถ้าเกิดจริงจังเราก็จะไม่ได้กับเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องกดดันแต่ไปเสิร์ฟเขาก็ปอกหนึ่งนะไม่ใช่พี่ป๊อกเป็นพี่อาร์ตเขาก็โอเคแล้ว
อืมพูดอะไร
เอาให้เขาก็บอกไว้
สิบห้าเก้า น้ำว้าเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับ อืม สิบสิบห้า ฟานฟานเป็นฝ่ายเสิร์ฟ นี่จะเป็นการแข่งขัน อ่า badminton หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ระหว่างฟานฟานเสื้อสีฟ้าน้ำว้าเสื้อสีแดง เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเอ็ดสิบเจ็ด สิบแปดสิบเอ็ด
ออกอย่างเดียวเลย
ออกอีกเอ้าไม่ปล่อย หนองแต่ลูกแรกแล้วครับ สิบสองสิบแปด
เอาให้มันว่าหนาวหนาวก็พอ
สิบเก้าสิบสอง อืม ยี่สิบสิบสอง เกมพอยต์ของน้ำว้าแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดสิบสอง น้ำว้าชนะ
เล่นลูกยากด้วย
ในเซตที่หนึ่งนะ
รอบนี้น่าจะขึ้นน้ำว้าแหละเพราะว่าไปน่าจะได้เป็นรอง
บาดเจ็บอ่ะ
ไม่เขาไม่เนี่ย เหมือนตอนนั้นบอกเขาป่วย แต่เขาน่าจะหายแล้วนะตอนที่แข่งเขาไม่ได้หยุด นี่จะรู้ยังแจ๋วก็
ขอดอะไร
โอ้ย หัวไม่เลยตรงนั้นอะ
เซตที่สอง
ดูที่ออกงานดี
ศูนย์เท่า
จริงๆแล้วแข่งของเรา ไม่ได้เห็นเราจะเรียนเรียนแบบ
น้ำว้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ น้ำว้าจากสโมสรท่าข้ามสุราษฎร์ธานีนะ ส่วนฟานฟานเสื้อสีฟ้านะจากสโมสรบ้านทองหยอด หนึ่งศูนย์ ลูกนี้ออกนะครับน้ำว้าตีออก สองศูนย์ ฟานฟานเสิร์ฟต่อ อืม หนึ่งสอง หยอดได้เนียนมากเลยนะ ตรงนี้น้ำว้าหยอด หนึ่งสอง สามหนึ่ง ให้ฟานฟานโจมตีเร็วเลยลูกนี้ ฟานฟานเสิร์ฟ ออก สองสาม โอ้โห ที่ออกทะเล สามเท่า โอ้ สี่สาม
จะตบไล่เส้นจะออกหมด
ถ้าเหนื่อยก็จะเป็นนี้
คนที่มันเข้ารอบไม่ก็
น่าจะเหนื่อยแล้ว
เอาทุกอย่าง
ห้าสาม หกสาม สี่หก เจ็ดสี่
รู้ว่าแรงก็ถอยหลังไปสักนิดนึง
สอนไว้ตั้งนานไม่ยอมทำ
สนามที่หนึ่งชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศ แมตช์ที่ ห้าสิบเก้า ธนกิจ อรุณรัตน์จากบ้านทองหยอด
แปดสี่
กับพัสกร วัชรประภัยพันธ์จากทีไทยแลนด์ กรรมการผู้ตัดสินคุณรัตนวัฒน์ วงศ์ทวีวงศ์ สนามที่หนึ่งชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศ แมตช์ที่ ห้าสิบเก้า ธนกิจ อรุณรัตน์จากบ้านทองหยอด กับพัสกร วัชรประภัยพันธ์จากทีไทยแลนด์ กรรมการผู้ตัดสินคุณรัตนวัฒน์ วงศ์ท วง
เก้าสี่
ฟานก็ประมาท ตั้งแต่ก่อนลงสนามแล้ว
ก็ไม่ได้ลงตั้งนานสองเกมสองแมตช์
แล้วก็อยู่ทางนี้มันไม่เป็นใจ ใจใดด้วยใจใจ
สิบสี่ อืม ห้าสิบ หกสิบ นี่จะเป็นการแข่งขัน badminton
สนามที่สี่หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีรอบก่อนรองชนะเลิศ
หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบสามปีนะครับ ระหว่างฟันฟานเสื้อสีฟ้าน้ำว้าเสื้อสีแดง
แมตช์ที่ห้าสิบเอ็ด ชนิสดาแหวนทองคำจากอินดี้ กับพิชญธิดาพุทธพลกุลจากบ้านทองหยอด
น้ำว้าชนะไปเซตหนึ่งแล้วครับนี้เป็นเซตที่สองน้ำว้านำอยู่
กรรมการผู้ตัดสินคุณสุรวัฒน์ โลหะกุล
เจ็ดต่อสิบ ฟันฟานเสิร์ฟ
สนามที่สี่หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศ
โอ้ย
แมตช์ที่ห้าสิบเจ็ด
สิบเอ็ดเจ็ด
ชนิสดาแหวนทองคำจากอินดี้
พัก ครึ่งเซตที่สอง
กับพิชญธิดาพุทธพลกุลจากบ้านทองหยอด
นี่เป็นรายการ แข่งขัน badminton
กรรมการผู้ตัดสินคุณสุรวัฒน์โลหะกุล
ของสมาคม badminton แห่งประเทศไทยครับรายการ Toyota Youth Super Series จัดที่เซ็นทรัล แอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายน นี่จะเป็นสนามที่สองของรายการ Toyota นะครับเป็นการเก็บคะแนน สะสมสี่ค่ะสี่สนามนะครับแล้วก็เอาอันดับที่หนึ่งถึงสิบหกผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับ
เราดูไปเลยต่อเลย
สิบเอ็ดต่อเจ็ดน้ำว้านำนะครับนี่ครับ น้ำว้าจะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ด น้ำว้าจากสโมสรท่าข้ามจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เทศบาลตำบลเทศบาลตำบล
เทศบาลเมืองท่าข้าม
เทศบาลเมืองท่าข้ามนะ อืม สิบสองเจ็ด แปดสิบสอง อืม เก้าสิบสอง อืม สิบสามเก้า
สองสิบสิบ
เออ อืม
หกเก้า
เก้า จะได้เจอใครไหมนะ
โอโซน
ที่คอร์ดอะไร
คือเธอแดง
ที่ไทยแลนด์ สิบสามเก้า ระวัง อืม สิบสิบสาม fanfan ผู้เสิร์ฟ ออฟ
โอ้
สิบเอ็ดสิบสาม
เราว่ากดดันไม่รับงาน ไม่หวังชนะหรอกแต่ว่าเอามาขอเดียว
กำลังสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ลงต้อง
เออ ถ้าเล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กของเขาไม่ไหวแล้ว
ไม่ลงต้องอะไรครับ อืม
โอ้นิดเดียว
สิบสี่สิบเอ็ด
คิดดีแล้วล่ะคิดดีแล้วล่ะ หรือเจอได้เล่นไวว่ะ
<laughs> คนวางผู้เสิร์ฟสิบสี่สิบเอ็ด โอ้ สิบสองสิบสี่
สวยมาก ตุ้มตุ้มตรงตรงตรงเนาะ
จะพูดมากทำไมนะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอ้
สวย
สิบสามสิบสี่ โอ้ยส่งเซ็ตก็พอแล้วให้เขาไปเถอะ เหนื่อยตาย
อุ้ยเจอเลยเจอ
ก็ สิบสี่เท่า fanfan ผู้เสิร์ฟ อืม สิบห้าสิบสี่
ยืนดูนิ่งเหรอคะ
โอ้
ดูดีง่ายเล่น
โอ้โห สุดยอดเลย
อุ้ยดูดิ
โอ้เด็ก เร็วมากเลย
เร็วสุดยอด
นี่นะ โอ้โห สิบหกสิบสี่
อุ้ย ทุกลูกแต่วิ่งแบบแบบ มากเลยอ่ะ
เออเขาเร็วมากเลย
ดูดิ
อืม สิบหกสิบสี่น้ำว้าผู้เสิร์ฟ โอ้
ลูกพลิกเน็ตแล้วเมื่อกี้
ทีเน้นไม่ถึงเส้นด้วย
เออ
ถ้าไม่รับอ่ะสิบเจ็ดสิบสี่ โอ้ยสิบแปดสิบสี่
เกือบแล้ว
ลูกนี้มันไม่ได้หลัก ส่งไม่ให้ ถอยแล้วตบ หลักไม่มี
อืม
สิบแปดสิบสี่ โอ้สิบเก้าสิบสี่
เมื่อ
ออกไปนิดนึง แรงไว้หน่อย
ดีแล้วแหละคือดีแล้วแหละ
อืม
อันนี้ออกแล้ว
ยี่สิบสิบสี่ โอ้ ยี่สิบเอ็ดสิบสี่จบเซตที่สองน้ำว้าเป็นฝ่ายชนะสองเซต สวัสดีครับ
สนามที่สองหญิงเดี่ยว อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีรอบก่อนรองชนะเลิศ
เดี๋ยว มีแข่งคู่อีกรอบนึงครับรอบเอ่อรองชนะเลิศ
หมายที่ ห้าสิบเก้า ชนกเสมาจากแก้วเซียเล็ก
ฟานฟานกับ ใบหยกนะครับ
กับสุพิชยาปาจีจากหอแก้วจังหวัดลำพูน
โอเค ที่ไปออก
กรรมการผู้ตัดสินคุณเอ๋
นี้เดี่ยวก็ตกรอบแปดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
หาพิภพ สนามที่สองหญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีรอบก่อนรองชนะเลิศ
ก็เหลือหญิงคู่รุ่นอายุ อ่าต่ำกว่าสิบสามปีครับเดี๋ยวแข่งในช่วงช่วงบ่าย
หมายที่ห้าสิบเก้า ชนกเสมาจากแก้วเซียเล็ก
ยังไงรบกวน
กับสุพิชยาปาจีจากหอแก้วจังหวัดลำพูน
ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็
กรรมการผู้ตัดสินคุณเอ๋
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หาพิภพ